ฮะ ทำไมถึงฝันร้ายแบบนี้เนี่ย ต้องให้พระเวททำนายฝันให้แล้วสิ พระองค์เพคะ เมื่อคืนหม่อมฉันฝันไม่ค่อยดีเลยเพคะ หม่อมฉันฝันร้ายมากๆ หม่อมฉันฝันว่ามีชายท่าทางน่ากลัว มาควักเอาดวงใจของหม่อมฉันไปเพคะ หม่อมฉันกลัวเหลือเกินว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น
อย่าคิดมากไปเลย เรื่องเจ้าฝันอย่างนั้น เจ้าคงคิดมากไปเองแหละ
อย่างนั้นหม่อมฉันว่าไม่น่าจะใช่นะเพคะ
ข้าว่าเจ้าคงคิดมากไปจริงๆนั่นแหละ เจ้าทำใจให้สบายเถอะ
ถ้าท่านว่าอย่างนั้นข้าก็คงสบายใจขึ้น แต่อย่างไรเสียข้าคงต้องฝากกันหาชาลี ให้ท่านช่วยดูแลด้วยนะเพคะ แล้วข้าจะรีบกลับมา
งั้นเจ้าดูแลตัวเองดีๆนะ
เพคะ กำลังเล่นอะไรกันอยู่ เดี๋ยวแม่จะออกไปหาผลไม้ในป่านะ ชาลี เจ้าเป็นพี่ เจ้าก็ต้องดูแลน้อง ส่วนกันหา เจ้าเป็นน้อง เจ้าก็ต้องดูแลพี่ เข้าใจไหม
จ้ะ
แม่ไปแล้วนะ
จ้ะแม่ บ๊ายบาย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นยายไม้ที่เคยมีผลกลับกลายเป็นไม้ดอก แล้วไม้ที่เคยมีดอกกลับกลายเป็นไม้ผล ท้องฟ้าก็แลดูมืดมนไปทั้งแปดทิศ แดงดังกับสายโลหิต แม่ชักใจไม่ดีแล้วสิกันหาชาลี แม่เป็นห่วงพวกเจ้าเหลือเกิน พ่อจ๋า
แม่จ๋า
ช่วยข้าด้วย พ่อจ๋า แม่จ๋า ช่วยข้าด้วย
พ่อจ๋า
แม่จ๋า ช่วยข้าด้วย พ่อจ๋า
แม่จ๋า
ช่วยข้าด้วย พ่อจ๋า ช่วยข้าด้วย แต่พญาพานฤคราชผู้ทรงฤทธิรอน ขอให้ท่านทั้งสามเห็นแก่คำอ้อนวอนของหม่อมฉันเถิด ได้โปรดเปิดทางให้หม่อมฉันกลับไปหากัณหาชาลีด้วยเถิด หม่อมฉันสังหรณ์ใจไม่ดียิ่งนักว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ได้โปรดให้ท่านทั้งสามจงหลีกทางให้หม่อมฉันเถิด ได้โปรด ได้โปรด กัณหาชาลีแม่กลับมาแล้ว กัณหาชาลีเจ้าอยู่ที่ไหน กัณหาชาลี ชาลีเจ้าอยู่ที่ไหน กัณหาชาลี ออกมาหาแม่เถิด กัณหาชาลี กัณหาชาลี เจ้าอยู่ที่ไหน กัณหาชาลี ออกมาหาแม่เถิด กัณหาชาลี กัณหาชาลี เจ้าอยู่ที่ไหน กัณหาชาลี ออกมาหาแม่เถิด กัณหาชาลี กัณหาชาลี เจ้าอยู่ที่ไหน ออกมาหาแม่เถิด กัณหา ชาลี แม่กลับมาแล้ว กันหาชาลี เพคะน้องกลับมาแล้ว ว่าแต่ไหนลูกรักทั้งสองของเราละเพคะ น้องตามหาจนทั่วอาสมแล้วก็ยังมาหาไม่เจอ หรือลูกทั้งสองไปเที่ยวเล่นที่ไหนกันเพคะ น้องกำลังคุยอยู่กับพระองค์อยู่นะเพคะทำไมถึงไม่ตรัสตอบน้องเลยเพคะ ชาลีเจ้าอยู่ที่ไหนกันหาชาลี ออกมาหาแม่เธอกันหาชาลี กันหาชาลีเจ้าอยู่ที่ไหนกันหาชาลี ออกมาหาแม่เธอกันหาชาลี ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงศีลทำไมหม่อมฉันถึงหาลูกไม่เจอเลยล่ะเพคะ หรือว่าลูกจะโดนเสือฆ่าไปกิน พระองค์เพคะ หม่อมฉันตามหาลูกไม่เจอจริงๆ พระองค์ช่วยหม่อมฉันตามหาลูกหน่อยนะเพคะ ทำไมพระองค์ไม่ทรงตรัสตอบน้องเลยล่ะเพคะ พระองค์เพคะ พระองค์เพคะ
นี่เจ้าเข้าป่าไปตั้งแต่เมื่อเช้านี่ไม่ใช่เหรอ ในป่ามีอะไร มีนายพรานเหรอ มีดาบสเหรอ หรือว่าคุณชายหมอ รู้ไหม ข้าก็หิว ลูกก็หิว
ลูกไม่อยู่เพคะ
อืม แล้วเจ้ามีอะไรจะแก้ตัวก็รีบบอกมา
เพคะ พระองค์ไม่ได้ยินเสียงราชสีห์หรือเสือบ้างเหรอเพคะ สัตว์สี่เท้ารู้ไหมเพคะ ว่าหม่อมฉันไปเจออะไรมาบ้าง แล้วเมื่อตะกี้กว่าหม่อมฉันจะอ้อนวอนให้เขาเปิดทางให้หม่อมฉันก็ค่ำแล้ว พระองค์ไม่เคยเข้าใจหม่อมฉันเลย
โห มัทรี เจ้าไม่น่ามาลำบากขนาดนี้เลย
หม่อมฉันขอโทษนะเพคะ หม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจ พระองค์เพคะ แล้วลูกทั้งสองของเราล่ะเพคะ ลูกของเราทั้งสองหายไปไหนล่ะเพคะ
ข้าให้ดีๆนะ ลูกทั้งสองของเราข้ายกให้กับชูชกตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว จงอนุโมทนาในทานบารมีครั้งนี้ของข้าด้วยเถิด
ทำไมพระองค์ถึงไม่ตรัสบอกหม่อมฉันเสียแต่เมื่อวานนี้เล่า
กลัวว่าถ้าเจ้ารู้แล้วเจ้าจะทำใจเรื่องลูกลำบาก
ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ หม่อมฉันขออนุโมทนาอุปทาน อันอุดมของพระองค์ ขอให้พระองค์ทรงทำพระหฤทัยให้ผ่องใส ขอให้พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญบุญบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉัน นั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉันนั้นคิดถึง
นั้นคิดถึ ง